Monster ไม่เกิดจริงๆใช่ไหม
อ๋อดูเกมรู Mob Spawning False ไว้นี่หว่าเออเหมาะไปเลย
อ้าวเราปิดมอนไว้เหรออ๋อใช่เพราะเราสร้างไว้กันนี่นะเราสร้างแล้วเรา
เออ เราไม่ได้ปิดมอนเราแก้ไม่ให้มันเกิดเออนั่นแหละก็เหมือนกัน ตรงไหนดี
เพราะเรารำคาญเลยนะ
ในป่าต้องในป่า
เอ้ยยังไงยังไงยังไง
ในป่าข้างลำธารโคตรห่วง ตรง ต้องไม่รกเกินไปเอาตรงริมหาดนี่เลยแล้วกัน
โอเค อ่ะ
โอเค
มีที่นั่ง <laughs> โอเค อ่ะเอายังเอายังเอายัง
ใช้หินก็ได้วะนั่งเจ็บๆหน่อย
เอายังเอายัง
โอเค
เดี๋ยว
นั่งพื้นดีกว่าวันนี้มันแปลกๆเออ
เออ นะเอายังเอายังเอายัง
โอเค
โอเคนับหนึ่งนับสอง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคืนเหงาเล่าสยอง
ครับ
Java Edition
ครับผม
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ผีจิ้งจก
มันเป็นยังไงครับ
เป็นเรื่องที่เพื่อนของผมเล่าให้ฟังเมื่อวานเลย
อ๋อครับผม
คือจิ้งจกเนี่ย ต้องเกริ่นเอาไว้ก่อนว่าจิ้งจกมันมีแบบ ที่เราเห็นหลักๆที่บ้านเราจะมีสองแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือมีแบบเป็นตัวลายๆสีซีดๆไม่ใช่ตัวเรียบๆสีซีดๆกับตัวลายๆสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยหนึ่ง
อ่าใช่ อ่าฮะ อ่า
ตะบุ่มตะบำหน่อยหนึ่งไงนึกออกไหม
อ่านึกออกนึกออก และอยู่นิ่งๆ
โอ้ยอะไรวะ โอเคเล่าต้องอยู่นิ่งๆเหรอ โอเค แล้วก็
อ่าครับ
ที่บ้านเพื่อนผมเนี่ย
ครับผม
คือปกติก็มีแต่จิ้งจก
อ่าฮะ
ตัวลายลายเอ้ยไม่ใช่พูดสลับกันอีกแล้ว ตัวซีดๆเนี่ย
ครับผมครับ
จิ้งจกตัวซีดอะสีเขาออกขาวๆที่เห็นกันทั่วไป
โอ้ ครับ
นั่นแหละ แต่ว่ามีวันหนึ่ง คือเพื่อนของผมก็กำลังจะอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำเนี่ยแหละ
โอ้
แล้วคือแบบเปิดประตูเสร็จปุ๊บ ก็ นึกยังไงไม่รู้มองไปตรง บานพับแล้วก็เห็นจิ้งจกตายตรงนั้นเลยคือแบบเปิดปุ๊บเผลอไปทับมันตายทันตรงนั้นทันทีตรงนั้น
อ๋อโอ้มัน
เลือดนี่แบบ ไหล
เป็นเรื่องที่
คือแบบสดๆเลยอะตรงนั้น
น่ากลัวมากเลย
ตายสดๆเลย
จริง
เป็นจิ้งจกแบบลายนะไม่ใช่จิ้งจกแบบ
ๆอืมครับ
เรียบ ก็คือปกติบ้านเขาไม่มีจิ้งจกแบบนั้นก็คือ
โอ้โห เป็นตัวแรกเลยใช่ไหม
นั่นแหละ เป็นตัวแรกแล้วก็
อ่า
มันก็ตายตรงนั้น
โอ
เพื่อนคือ้เพื่อนผมเนี่ยก็แบบเป็นคนที่ ไม่กล้าหยิบจับอะไรที่มันตายแล้ว
โอ้ครับ
ก็รู้สึกว่ามันขยะแขยงมาก ก็เลยแบบไม่กล้าจับแต่ก็รู้สึกผิดด้วย ที่แบบ
อ๋อครับผม
ไปทับมันตาย
อืมครับ
เพื่อนผมก็แบบ เหมือนประมาณว่าขออโหสิกรรม
อืม
สัพเพสัตตาอะไรประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็นั่นแหละเขาไม่กล้าเก็บไปทิ้งก็ให้แม่มาเก็บไปทิ้ง
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับผม
ก็ จบวันนั้นไปก็ ยังไม่มีอะไรแต่วันต่อมา
ครับ ครับวันต่อมาครับ
คือบ้านของเพื่อนผมเนี่ยมันจะเป็นแบบคุณนึกถึงออกเปล่าที่แบบห้องน้ำโรงแรมที่มันจะมีแบบเป็นตู้กระจกเอาไว้อาบน้ำนั่นแหละ
อ๋อโอเคนึกออกครับนึกออกครับ
ห้องน้ำเพื่อนผมจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าตรงนั้นมันจะเล็กๆหน่อยมีแค่ฝักบัว
อ๋อ
แล้วกระจกเนี่ยเป็นกระจกที่ใส
อื
คือแบบน่าจะเห็นตัว
ม
น่าจะเห็นว่าใครอาบอยู่อะ
โอ
เพื่อนผ้มก็ไปอาบน้ำ เสร็จปุ๊บ ก็อาบๆไปอยู่ดีๆมองไปตรง สักที่หนึ่งบนกระจกนะ
ครับ
เห็นจิ้งจก
เฮ้ย
ตัวเหมือน คือเป็นจิ้งจกแบบลายซึ่งปกติบ้านเขาไม่มี
เฮ้ย เป็นตัวที่สองเลยเหรอ
หรืออาจจะเป็นหรืออาจจะไม่ใช่ตัวที่สอง
หรือยังไง อ๋อ เอาแล้ว
คือเห็นจิ้งจกแบบนั้นปุ๊บ เสร็จปุ๊บ หันกลับมาแล้วเหมือนหันกลับไปดูอีกทีอะคือมันแบบมันหายไปเร็วมากคือปกติ
เฮ้ย
จิ้งจกมันก็ไม่น่าจะไวขนาดนั้นไหมแบบ
ใช่ใช่คือ
เสี้ยววิวิ่งไปได้มาขนาดนั้นคือมันอาจจะตกลงไปแต่เพื่อนผมมองรอบๆมองคือแบบพอมันหายปุ๊บก็มองหาทั่วเลยไม่เจอ แล้วคือจิ้งจกมันถึงมันจะพรางตัวได้ใช่เปล่าแต่ว่า
อืม
มันจะเปลี่ยนจากสีที่แบบเข้มๆไปเป็นสีใสในทันทีอะหรือแบบใสให้ใสกิ๊งเลยมันเป็นไปไม่ได้
อืมใช่ครับ
ก็นั่นแหละ คือ ปกติบ้านเขาไม่มีจิ้งจกแบบนั้นแล้วก็ มันเหมือนกับตัวนั้นเปี๊ยบเลยอะเพื่อนผมบอกอย่างนั้นเลย
อ่าต่อเลยครับ
เงียบเฉย
ผมโดนเรียกเมื่อกี้ครับขอโทษครับ เอ่อ แป๊บนึงนะครับ แป๊บ
ก็เป็นเรื่อง
แป๊บหนึ่งนะครับผม
ผีที่ถือว่าแปลกมาก เป็นผีที่ไม่ใช่คน อ้าวเงียบอีกแล้ว
อ้าว เป็นเรื่องที่
คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ฉันว่าน่ากลัวนะ
Time set ทำไมวะเนี่ย
มันจะมืด
เช้าแล้วเนี่ย
<laughs> มันจะมืดแล้วอ่ะ
เอ้าก็ต้องมืดดิเราเล่าเรื่องผีกัน set time เช้า
ไม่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  ผมพูดผิดคือไอ้นี่เมื่อกี้มันจะเช้าแล้วไง
อ๋อเออโอเค
หลังคุณน่ะพระอาทิตย์มันจะขึ้นแล้วไง
เอ้า แล้วตะกี้เซตมัน กลายเป็นอ๋อคือเซตผิดด้วยแล้วก็พูดผิดด้วย
เออ ใช่ใช่
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอ้นี่เป็นการเล่าเรื่องผีที่
อ่าแล้ว ที่ fail
<laughs> เฮ้ยแต่มันยังได้อยู่นะถ้าไม่นับเมื่อกี้นะ
เป็นไงเป็นเรื่องที่แปลกไหม
อะไร ผมว่าเป็นเรื่องที่แปลกแปลกมากครับ
ผีสัตว์ ปกติถ้าแบบได้ยินก็น่าจะมีผีแมวผีหมาแต่อันนี้มีผีจิ้งจก
คือ มันผมว่ามันแปลกมากที่ว่าจิ้งจกมันวิ่งโดยความเร็วอะไรขนาดนั้นคือมันถือถึงมันเร็วยังไงอ่ะ เดี๋ยว ถึงมันเร็วยังไงมันก็ไม่น่าจะ
ทำไม อ่า
พลาดสายตาของคนเราไปได้ใช่ไหมอย่างที่คุณบอก
ใช่แล้วก็การพรางตัวของจิ้งจกมันก็ไม่ได้รวดเร็ว
อืม
แล้วก็ไม่สามารถทำให้ตัวเองใสได้ขนาดนั้น
แสดงว่า
นั่นแหละ
ครับ
วันรุ่งขึ้นเพื่อนผมก็ไม่เจออะไรผิดปกติ
อ๋อครับผม
อยากฟังอีกเรื่องไหมจากเพื่อนของผมคนนี้
อืมเอาเรื่องต่อไปเลยครับเรื่องต่อไปเลย
โอเคอ่ะเอาซอฟๆหรือเอาหนัก
หนักๆไปเลยคนดูจะได้แบบ <laughs> อินไปด้วยไง
ๆเอาหนักๆเลยนะ
อ่าหนักๆเลยนะ แล้วก็
เป็นเรื่องที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ว่าเอ้ยอะไรวะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนี่ตากล้องมึนหัวเนี่ย
อะไรอะ <laughs> อ่ะอ่ะเอาเรื่องที่ผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ผมเพิ่งมารู้ตอนที่แบบว่า
ครับ
เอาจริงๆอ่ะคือเพิ่งมารู้แบบชัดรายละเอียดชัดเจนตอนที่ เมื่อวาน <chuckles> ที่ผมคือเมื่อวานผมคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนที่ผมสนิทมากแล้วก็ เขาเคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ่อยเขาเกิดวันพุธ
โอ้
แต่ก็ไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตนนะเคยเจอแต่แบบแปลกๆอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคเรื่องที่เล่าต่อไปมีชื่อว่า มโหรี ตอนเที่ยงคืน
โอ้
ก็ เรื่องมันมีอยู่ว่า ผม คือแบบมันมีทัศนศึกษา คือโรงเรียนเราจะเรียกว่าภาคสนามถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็คือทัศนศึกษา
ครับ
ที่ไป เออนั่นแหละมันก็คือทัศนศึกษานั่นแหละ แล้วก็ไปที่อุบลอีสาน
ครับผม
จำได้ปะ
จับฮะ
เอ้ยตีไม่อยู่นะ <chuckles> ลืม
<laughs> กูออกมาแล้ว
ประถมไม่เคยไปอุบล <chuckles> ลืม ตอนมไหนสักมไปอุบลไปอีสานเดี๋ยวนะอุบลอยู่อีสานใช่ไหม
ฮะ มีถามเลยนะอุบลอยู่อีสานหรือเปล่า
เออ เออเออ นั่นแหละไป แล้วก็มีโรงแรมที่คือมันมี3 คืน
ครับผม
มี2 คืนที่นอนโรงแรมดีๆแล้วก็อีกคืนที่นอนโรงแรมนี้แหละ ที่กำลังจะเล่าเรื่อง
อืม ครับครับ
ก็ผม กับเพื่อนอีก รู้สึกจะ ก็คือมีผมมีเพื่อนคนที่เล่าให้ผมฟังแล้วก็ รู้สึกจะมีเพื่อนอีกคนหรือสองคนเนี่ยแหละ
โอ้
ที่นอนอยู่ด้วยกัน
อืมครับครับ
ในห้องเดียวกัน
ครับผม
คือ เราก็นอนกัน ปกติแต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะจำไม่ได้ว่า คือไม่ใช่เพื่อนที่เล่าให้ผมฟังอ่ะเป็นเพื่อนอีกคนนะแต่
อ๋อ
คือผมไม่แน่ใจเรื่องจำนวนเนี่ยว่าแบบนอนกันทั้งหมดสี่คนหรือนอนกันทั้งหมดสามคน
อ๋อครับ
ก็หมายว่าเพื่อนอีกคนที่ไม่ใช่ผมกับเพื่อนคนนั้นน่ะ อ่ะผมขอตั้ง เอาชื่อจริงมาเล่าไหมหรือว่าไม่ควร
ชื่อเรากำหนดชื่อปลอมให้พวกเขาดีกว่านะ
อ่ะ set time ก่อน set time
<laughs> สตาร์อีก
<laughs> โอเค ตลกต้องมานั่ง set time แล้วเรื่องผีอะไรวะ หมดความน่ากลัวเออโอเคเราต่อ
เราให้ชื่อเขา A กับ B แล้วกันนะ
อ่ะ A กับ B เนี่ย
อ่าครับ
A คือ เอาว่า A คือคนที่เพิ่งฟังมาจาก B
โอเคครับผม
มันก็รู้หมดอะว่าเป็นกู <laughs> จริงไหม เออเอามา เอาว่า A เนี่ย
ครับ
ก็ A กับ B แล้วก็ C
ครับ
เท่าที่ผมจำได้มีสามคนนะแต่เพื่อนผมบอกมีสี่คนก็อาจจะจำผิด
อ๋อครับ
แล้วก็มี A B C นอนด้วยกัน
อืม
หรือสี่คนวะ เออเอาเป็นว่าสี่คนแล้วกันเพราะว่าตัวละครหลักก็คือ B
ครับผม
A B C D A B ก็นอนบนเตียง
ครับ
ส่วน C กับ D รู้สึกจะ นอนบนพื้นหรือไม่ก็นอนเตียงอีกเตียงนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจ ก็ มี C หรือ D เนี่ย สักคนหนึ่งบอกว่าขอเปิดไฟนอนเพราะว่า น่าจะแบบ กลัวความมืดมั้ง
อ๋อครับ
ก็ บอกให้เปิดไฟเอ๊ะไม่ได้บอกให้เปิดไฟบอกให้เปิดทีวีทิ้งไว้แต่ว่าปิดเสียง
อ๋อครับผม
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็หลับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆประมาณ รู้สึกจะ เวลาประมาณตี 2เพื่อนของผม B เนี่ย
ครับ
B ก็จู่ๆเป็นอะไรไม่รู้ตื่นขึ้นมา ฟังอยู่เนี่ย
ฟังอยู่ครับ
โอเค <laughs> เห็นเงียบกริบเลย
<laughs> ผมก็ไม่รู้จะขัดยังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรไงเออ
ก็ B ก็จู่ๆสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมองไปรอบๆมองคือแบบไม่รู้นะเพื่อนผมมันคิดอะไรของมันมันมองไปที่กระจก
ครับ
แต่ก็ไม่เจออะไร
อืม
เสร็จปุ๊บสักพักก็ จู่ๆมีเสียง ดนตรีไทย
เฮ้ย
แบบ
แบบดนตรีแบบดนตรียุคเก่าๆเลย
ดนตรีไทยอ่ะที่ออกอะ แบบลำไทยอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ ก็ เพื่อนผมก็ได้ยิน เพื่อนผมก็มองหาต้นเสียง
ครับ
มองไปที่กระจก
อืม
คืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมองไปที่กระจกแต่ก็ไม่มีอะไร
ครับผม
เสร็จปุ๊บก็มองไปที่ทีวีเพราะมันน่าจะเป็นต้นเสียงใช่ไหม
อ่า
แต่จำที่ผมเล่าก่อนหน้านี้ได้
คือทีวีปิดเสียงเอาไว้
ว่า ใช่
อ่า
แล้วถึงมันจะแบบเกิดการผิดพลาดในการปิดเสียงเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ต้นเสียงจะมาจากทีวี
อื
เพราะว่ามันเปิดทีวีไดเรกอยู่
ม อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ channel ไหมเอ้ย ช่างมันเลย
ไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยตัดต่อแล้วกัน
เออนั่นแหละ ก็ เพื่อนผมก็แบบกลัวมากๆห้องข้างๆก็ไม่น่าจะใช่ต้นเสียงเพราะรู้สึกว่าห้องข้างๆเนี่ยจะไม่มีคนนอนหรือไม่ก็แบบหลับไปแล้วเพราะว่า
ครับผม อืม
มันตีสองเนี่ย
โอ้ทีสองก็
มันไม่น่าจะมีใครแบบ ลุกขึ้นมารำไทยตอนตีสองถูกป่ะ
อืมใช่
แล้วเพื่อนผมก็เสียงก็แบบ ไม่รู้มาจากไหนอะเพื่อนผมก็แบบไม่ไหวแล้วข่มตานอน
อืม
แล้วก็หลับไปเลย
แล้วเป็นไงต่อครับผม
เสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาก็ ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังยังไม่ได้เล่าให้
อืม
B เนี่ยยังไม่ได้เล่าให้ A C หรือ D ฟังเพิ่งมาเล่าตอนที่แบบว่า
ว่า
กลับมาแล้ว
โอ้ครับผม
เพราะว่า B บอกว่า มันอารมณ์ประมาณว่าแบบเห็นแล้วอย่าทักแล้วก็แบบ ไม่กล้าเล่าด้วยกลัวเพื่อนกลัว
อืม
เป็นแบบคนดีไม่เก็บไว้กับตัวเองไม่บอกเพื่อน
เป็นคนดี
คือถ้าเป็นผมเนี่ยจะรู้สึกกลัวแล้วแบบ มันต้องระบายว่ะมันเก็บไว้คนเดียวแล้วมันรู้สึกเหมือนกลัวมากกว่าเดิม
ครับ
เราเป็นการกระจายความกลัว
อืม
ก็นั่นแหละแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคน
ครับผม
หนึ่งด้วยแบบที่ไม่ใช่ A B C D นะ
อ่าครับ
บอกว่า มันเป็นเรื่องเล่าต่อจากเพื่อนผมอีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ต้องตั้งชื่อแล้วอ่ะเพื่อนผมนี่ชื่อพี
อ่า
สมมตินามสมมติ
ครับผม
มีคนเล่าว่าพีเนี่ย ในคืนเดียวกับที่ บีได้ยินเสียงเนี่ย บอกว่า พีเนี่ย เจอนางรำ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอยังไงเป็นเรื่องเล่าต่อไป
โอ้โห
แต่ก็คือเจอในคืนเดียวกันกับที่
เจอเจอคืนเดียวกับ
บีได้ยินเสียง
บีที่
คือ ที่บีได้ยินเสียงเพลงไทย้
โอ คือแบบเจอจะๆเลยหรือ
เพลงไทยเดิม ไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียดเป็นไงแต่ก็คือ
อ๋อครับ
มีคนเล่ามาไง
อืม อ่ะเงียบ
เอาอีกเรื่องไหม
ก็
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สามแล้ว
โอเคครับ
ก็โดย บีเพื่อนของผมเหมือนเดิม
ครับ
เอาเป็นว่าผมจะไม่ปกปิดตัวตนของตัวเองแล้วกัน A ก็คือผมนั่นแหละ
อ่าครับ
ผมก็ไม่ใช่ตัวละครหลักด้วยซ้ำเอาเป็นว่าก็คือผมเนี่ยแหละผมกับบี
อ่าครับผม
แต่เรื่องต่อไปเนี่ยจะไม่มีผมอยู่ด้วยแล้ว
ครับ
มันก็มีเรื่องเดียวแหละที่มีผม เอ้ยเออ
เรา อ่ะ
โอเคเอาเรื่องตอนประถมหรือว่าเอาเรื่องตอนมัธยม ไม่ใช่ <chuckles> มันมีแต่เรื่องตอนมัธยมด้วยเอามัธยมต้นมัธยมปลาย
เอาต้นก่อนแล้วกัน
เอ้ยไม่เอาเรื่องที่ มีคนที่คุณรู้จักหลายคนหรือเอาเรื่องที่มีคนที่คุณรู้จักคนเดียว
เอาสักหลายคนหน่อยแล้วกันนะ
อ่าได้ เรื่องนี้ก็จะอาจจะลดความน่ากลัวลงมาเพราะในเหตุการณ์มีหลายคนเห็น
อืม
หรือบางคนจะน่ากลัวเพราะมัน น่ากลัวจนทำให้หลายคนเห็นได้
เออ ใช่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ อยู่นิ่งๆนะครับ
โอเคก็มาเล่ากันดีกว่า
อยู่นิ่งๆตอนเล่าเรื่องนะครับผมโอเคไหมครับ
ทำไมต้องมาเอาหน้าชิดด้วยวะ
<laughs> สร้างบรรยากาศไง
ก็ เรื่องต่อไปนี้มีชื่อว่า เสียง
ครับ
โทรศัพท์
โอ้
จากไหน ก็ เรื่องมีว่า ชิบหายแล้วจำที่สลับกันหมด
<laughs>
เอาเป็นว่า ไปทัศนศึกษาเหมือนเดิมแต่เป็นคนละที่
ครับผม
ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าที่ไหน อ๋อใช่ใช่รู้สึกจะ จังหวัดสุโขทัยมั้ง คือผมอาจจะจำ location สลับกับเรื่องที่แล้วนะ
อืมครับไม่เป็นไรครับ
เอาเป็นว่าเป็นสุโขทัยแล้วกัน ก็ มีเพื่อนผมก็คือบีคนดีคนเดิม
ครับ
นอนกับเพื่อนหลายคนเลย ที่อยู่ห้องเดียวกับเขา
อืม
ก็ตัวละครหลักเป็น B
ครับ
B T แล้วก็ B เดี๋ยวไม่ อ่ะเอาเป็น B C D แล้วกันแต่เอาเป็นว่า C กับ
อ่า
D ไม่ใช่คนเดิม
โอเคครับผม
C กับ D คนใหม่
โอเคครับ
ก็ A เนี่ย A ไหนวะ <chuckles> มันไม่มี A ในเรื่องเนี่ย
ตั้งสติตั้งสติ
เราไอโอเคโอเค
เดี๋ยว
ก็ B คือ B เนี่ย
ครับผม
ก็นอนคือแบบในห้องนั้นน่ะคือทุกคนนอนกันหมดแล้วยกเว้น B C แล้วก็ D
ครับ
ก็แบบ คือมันนอนดึกอะเหมือนเล่นโทรศัพท์หรืออะไรมั้งคือแบบ
อืม
เขามีกฎว่าห้ามเอาโทรศัพท์ไปแต่ว่า
อ่าอ่ะ แอบเอาไปแล้วครับ
C กับ D เนี่ย เออ C กับ D แอบเอาไปแต่ B ไม่ได้เอาไปแต่
อ๋อ
B ก็ไม่ได้หลับ
ครับผม
อยู่กับสองคนนั้น
โอ้
แล้วจู่ๆเนี่ย มีเสียงโทรศัพท์
ครับ
B ก็ถาม C กับ D เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ใครวะ
ครับ
แต่ C กับ D ก็บอกว่าไม่ใช่เสียงโทรศัพท์เขา
เฮ้ย
ซึ่ง ที่รู้ๆเนี่ยคนที่แอบเอาโทรศัพท์มามีแค่ C กับ D เท่านั้น
มีแค่สองคน
ไม่น่าจะ ใช่
อืม
คนอื่นแบบไม่กล้าเอามากลัวโดนยึด
อ๋อครับผม
แต่เสียงมันก็คือแบบมันดังอยู่พอสมควรอะ
ครับ
สองสามคนนั้นก็แบบ ได้ยินกันหมด แล้วก็แบบ เริ่มรู้สึก แปลกๆขึ้นมา
ครับผม
รู้สึกกลัวเลยแหละ
โอ้
ว่าแบบ เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะคนอื่นก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ครับ
คือในห้องเนี่ย นึกออกว่าแบบโรงแรมบางโรงแรมมันจะมีแบบ เป็นระเบียง
จ้าครับผม
ระเบียงที่แบบออกไปยืนได้
อ๋อ
เอาไว้แบบตากผ้าได้อะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็ออกมาชมวิวด้านนอก
ครับผม
แล้วก็ คือแบบเสียงมันแบบ ไม่หายไปสักทีแล้วสามคนก็แบบ รู้สึก มันไม่ได้เอ้ยไม่บีรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้แล้วอะ
ครับ
มันแบบ ต้องไปดู
อืม
แต่คือตอนแรกบีอ่ะก็ไม่กล้าไป ก็เลยแบบลากซี กับดีไปแต่เหมือน ก็ ดีเนี่ยก็แบบไม่กล้าไปแต่ ซีก็แบบ เหมือนในที่สุดก็ยอมไปก็เลยบีก็เลยไปกับซี
ครับผม
แล้วเหมือนสุดท้ายดีก็ตามไปด้วย
ครับ
ก็แบบเดินไป คือเสียงมันดังมาจากตรงระเบียงนั่นแหละ ก็เดินไปเปิดแล้วก็แบบเปิดประตูออกไปดู ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นกระจกใสหรือเปล่า
ครับ
ไม่รู้ว่าเห็นตั้งแต่ก่อนเปิดเลยหรือเปล่า ก็ออกไปดู ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
โอ้คือ
เป็นระเบียงว่าง
ว่างเปล่าเลย
ๆก็อาจจะเป็นเสียงโทรศัพท์ห้องข้างๆใช่ไหม
ครับผม
ถ้าคิดแบบตามคนทั่วไป
อ่าครับ
แต่ประเด็นก็คือ
คือ
ตรงข้างๆมันไม่มีห้องแล้ว
เฮ้ย
ตรงห้องที่ B C D อยู่เนี่ยคือสุดตึกแล้ว
สุดตึกแล้ว โอ้โห
ตรงอยู่ตรงขอบตึกอะ
โอ
คือแบบ
้
ไม่มีห้องข้าง
ครับ
แล้วก็แบบคือออกมาดูแล้วไม่เห็นอะไรแล้วเสียงยังอยู่
ครับผม เฮ้ย
เสียงยังไม่หายไป
ครับผม
สามคนก็เลยแบบ เหมือนกลับไปนอนเลยอะแบบพยายามข่มตานอนอะ
ครับ
หรือก็แบบพยายามนอนแต่ก็นอนไม่หลับอยู่ดีก็แบบ ทั้งคืนก็แบบรู้สึกแย่มาก
โอ้
ก็พอวันรุ่งขึ้นก็ ทุกอย่างก็ปกติ
ครับผม
ก็จบไปแล้วกับเรื่อง
นะครับ
เสียงโทรศัพท์จากไหน
ครับผม ครับขอบคุณมากๆครับผม สำหรับเรื่องเล่าชวนสยองขวัญเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ
เป็นยังไงบ้าง บีเนี่ย เป็น อะไรวะมันเกี่ยวอะไรวะ โอเคโอเค บี เรื่องนี้เป็นเรื่องของบีกับ พ่อของเขา
ครับผม
เรื่องมีอยู่ว่า บีกับพ่อแล้วก็แม่เนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน ในแบบ รู้สึกจะเป็นภาคเหนือนะ
ครับ
มันจะมีแบบเป็นโซนที่ เงียบๆเลยเหมือนแบบ คล้ายๆกึ่งๆอุทยานน่ะนึกออกไหม
อ่าอ่า
คือแบบแทบไม่มีคนเลย
ครับ
เป็นโรงแรมที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เหมือนเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวมีทางยาวๆแต่ไม่มีรถขับ
ครับผม
ก็นั่นแหละ มีวันหนึ่ง คือที่ คือพ่อบีเป็นคน ชอบมาที่นี่เพราะว่านั่นแหละมันไม่มีคนมันเงียบสงบ
ครับผม
แล้วก็มีวันหนึ่งบีกับพ่อ ปั่นจักรยานไปด้วยกัน
ครับ
ไปตามทางยาวๆบนถนน ไม่มีคนเลย ปั่นปั่นปั่นไป
ครับ
สักพักมองไปข้างทาง ก็เจอกับ เหมือนเป็น ไซต์ ไซต์ขุดเหมืองอะนึกออกปะ
ครับ
คือเป็นหลุมลึกลงไปอะแล้วแบบ มีรถแมคโครมีอะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วก็ บีเนี่ยกับพ่อก็สงสัยว่ามันคืออะไร
ครับผม
แล้วก็ ปั่นต่อๆไปก็เริ่มรู้แล้วว่าที่กำลังปั่นอยู่เนี่ย ข้างทางเนี่ย
อ่า
มันคือดง ของฮวงซุย
เฮ้ย
คือแบบสองข้างทาง
ครับผม
ยาวไปเป็นฮวงซุยหมดเลย
ครับ
แล้วไอ้ตรงไซต์ที่ขุดอ่ะก็คือจะขุดฮวงซุยเพิ่ม
โอ้
คือมันแบบ เป็นฮวงซุยที่ยาวมากๆอ่ะ
ครับ
ก็นั่นแหละ จากนั้น คือต้องเท้าความก่อนว่า พ่อของบีเป็นคนที่ แข็งแกร่งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
ครับผม
ก็ จู่ๆเนี่ยพ่อของบีก็พูดขึ้นมาว่า รู้สึกไม่ค่อยดีกลับกันดีกว่า
ครับ โอ้ครับ
ก็บีก็กลับอยู่แล้วเพราะว่าก็ตัวเองก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
ครับ
ระหว่างทางกลับเนี่ย พ่อของบีก็ป่วยขึ้นเรื่อยๆ
โอ
คือแบบรู้สึกแย่เรื่อยๆระหว่างทางปั่น
้ ครับผม
บีก็เป็นเหมือนกันป่วย เป็นเหมือนกันเลยอะแบบรู้สึกผะอืดผะอมจะอ้วก
ครับ
ก็รีบปั่น ปั่นกลับไปที่
ครับผม
โรงแรม ก็ไปเจอ แม่บี
โอ้
แล้วพอไปถึงเนี่ย พ่อบีก็แบบอ้วก
โอ้
เยอะมากๆเยอะแบบเยอะมากๆจนแบบ
ครับผม
คือปกติพ่อบีไม่แทบไม่เคยป่วยเลย
ครับ คือจากคนที่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่ดีๆก็มาแบบเหมือนป่วยกระทันหันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
บีก็ป่วยเหมือนกันแต่ว่าอ้วกไปรอบเดียวก็หาย
อ๋อ ครับผม
แต่พ่อบีนี่คือแบบเป็นแบบ ตลอดทั้งวัน
โอ้
จน แม่ของบีก็ไป ไหว้พระแบบ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ครับ
คุ้มครอง แล้วหลังจากนั้นพ่อบีก็หายเป็นปกติ
ครับ โอ้ เอิ่ม จบแล้วเหรอ
จบแล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ผมว่าค่อนข้างเป็นเรื่องที่ น่าพิศวงนะคือ เราปั่นจักรยานไปใช่ไหมแล้วแบบว่าดีๆเราก็ค้นพบว่าเราอยู่ในฮงซุยใช่ไหม
เป็นเรื่องที่แบบ ซุย
ฮงซุยที่คุณบอก
คือเพื่อนผมตอนเล่าแบบฟังดูแบบกลัวมากเหมือนแบบ ปกติเพื่อนผมก็ไม่ค่อยกลัวอะไรนะ
ครับ
แต่คือแบบเขาบอกว่า พ่อของเขา คือแบบ ไม่เคยป่วยเลย
โอ้ครับผม
แล้วแบบ แล้วก็ไม่เคยกลัวอะไรด้วยแต่ว่าไอ้จังหวะนั้นนะที่บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีคือแบบ
แสดงว่ามันต้องมี อะไรสักอย่างแน่
เอ้ยจริงๆจริงๆเล่าผิดไปนิดนึง
ๆนะ
จริงๆแล้วตอนขาไปอ่ะ
ครับผม
เห็นแค่ไซส์แต่ตอนขากลับอ่ะถึงรู้
โอ้ ถึงได้รู้ว่าเป็นฮวงซุย โอ
รู้ว่าที่ขับผ่านมาที่ปั่นผ่านมาเพิ่งสังเกตว่าเป็นฮวงซุยหมดเลย
้ โอ้ เออ เฮ้ย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับ อะไรนะครับ
คืนเหงาเล่าสยอง Java Edition
ครับ ครับผม
<chuckles>